ตลาดหุ้นไทยถึงตอนนี้ชัดเจนที่สุดครับ คนที่อยู่ในตลาดบริษัทจำกัดมหาชนที่จดทะเบียน จนลงทุกคนพี่วีนับตั้งแต่ต้นปีจนถึงบัดนี้นะ ราคาหุ้นมูลค่าหุ้นลดลงร่วม 30%
บอกว่าราคาหุ้นที่ตกลงนั้นคือเวลที่ลดลง ซึ่งเวลลดลงนั้น ถ้าใครลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยตั้งแต่ระดับยากจนจนถึงมหาเศรษฐีฮะจนลงหมดครับ
นี่คุณผู้ชมทำเป็นเล่นไปนะ รู้ไหมบริษัทต่างๆเนี่ยเอาหุ้นของบริษัทเนี่ยไปตึงไว้แล้วกู้เงินมาใช้ในกิจการ
มาจิ้นเหรอ
พอราคาหุ้นมันลดลงมันต้องเอาหลักทรัพย์ไปเติมหรือไม่ก็ลดวงเงิน
ไปเติมใช่ไหม ไม่นั้นก็ถูกยึด
ใช่ไม่งั้นถูกยึดหมด
มีคดีมันอย่างต่อเนื่องหลายแบบหลายบริษัทเลย และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ
ครับ
สื่อเศรษฐกิจ 3 สื่อในเครือเนชั่นกรุ๊ปนะฮะกรุงเทพกิจฐานเศรษฐกิจ และก็โพสต์ทูเดย์เห็นมุมมองเห็นทิศทางของตลาดแบบนี้แหละฮะ
ครับ
เลยจัดสัมมนาเรื่อง Thailand Investment Forum ขึ้นมา
ครับ
โอ้นี่ตั้งแต่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้องเนี่ยไปร่วมมากมายเลย ช่วยกันถอดบทเรียน ช่วยกันหามุมมอง ช่วยกันวิเคราะห์ว่า ถ้าจะทำให้ตลาดหุ้นเราเนี่ยมีเสน่ห์ขึ้นเนี่ยต้องทำยังไง
ครับ
นี่ของ ประธานตลาดทรัพย์
ประธานตลาดหลักทรัพย์บอกว่าเราต้องจำดึงดูด New Economic เข้ามาจดทะเบียน
เขามีแผนเรื่องของ Jump Plus ไงครับ
Jump Plus นะปรับปรุงหลักเกณฑ์ใหม่
นี่ ดึงธุรกิจ New Economy ส่งเสริมการออม
ให้ incentive ใหม่
ผลักดันการใช้ AI
ครับ
สนับสนุนเรื่องของไอ้ Family Business
แล้วก็ผลักดันการแก้กฎหมายเพื่อวางรากฐานการพัฒนาตลาดทุนแต่นั่นนะคือภาพ ที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ความเป็นจริงตลาดหุ้นไทยพี่วีถึงตอนนี้นะเขาบอกว่าหุ้นไทยเนี่ย ตกทศวรรษแห่งความเจ็บปวดอ่ะ อยู่ในนี้
ไอ้นี่ ก็ที่จริงและมุมมองของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรวมถึงประธานตลาดทรัพย์เนี่ย ทำยังไงที่จะพลิกฟื้นตลาดหุ้นไทยให้มีเสน่ห์มากขึ้นครับ
ถ้าเราดูเทียบกับมาตรฐานโลกที่ประเทศที่ใกล้เคียงกับเราเนี่ย ก็ตัวเลขออกมาประมาณ 34% ความหมายคือว่าถ้าเรามีขนาดเศรษฐกิจ 19 ล้านล้านหรือ 20 ล้านล้านเนี่ยควรจะมีการลงทุนประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ 20 ล้านล้าน ก็คือประมาณ 6 ล้านล้านบวกอะฮะบางปีอยู่ 22% 24% หรือพูดง่ายๆลงทุนประมาณสัก 4 ล้านล้านกว่าทำไมไม่มีคนมาลงทุนครับการลงทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณแค่นี้3ล้านล้านกว่า4ล้านล้านเนี่ยมันเกิดขึ้นลงทุนของเก่าทั้งนั้นอย่าลืมนะครับขนาดเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะภาคผลิตมันจะขยายไปภาคที่ทำโครงสร้างพื้นฐานขยายไปภาคที่ทำสถาบันการเงินกิจการธนาคารขยายไปภาคที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลเวลเนสการท่องเที่ยวมันมาหมดดังนั้นมันจะมีการลงทุนมามันถึงใหญ่ๆดังนั้นมันต้องมีตัวจุดประกายให้เกิดขึ้นในสิ่งที่รัฐบาลผลักดันนะครับเราวิเคราะห์ปัญหาเราเข้าใจปัญหาเราเห็นเหตุผลของปัญหาและปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นวันนี้มันเกิดขึ้นมายาวนาน นะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขเนี่ยมันไม่สามารถจะแก้ไขในอาทิตย์นี้วันนี้ปีนี้ได้แต่เราต้องเข้าใจว่าทิศทางของการแก้ไขเนี่ยต้องใช่ และถูกต้อง
ความเปลี่ยนแปลง ทางเศรษฐกิจ geopolitics ของโลก ความต่อเนื่อง ในการดำเนินงานจึงจะเป็นเรื่องสำคัญมาก การฟื้นฟูความเชื่อมั่นนะครับ การสร้างสินค้าใหม่ๆนะครับ การปรับปรุงกฎหมาย และการขับเคลื่อนความยั่งยืนเนี่ยเป็นโครงสร้างหลัก4อย่างที่มีความสำคัญ ผมเห็นใจนักลงทุนที่บอกว่า ลงทุนไปก็ขาดทุนก็เลยไม่ลงทุนนะแต่ผมเชื่อว่าในวิกฤต ก็มีโอกาส ซึ่งตลาดทรัพย์เองก็เตรียมตัวหมดแล้วนะครับ เรื่องของดิจิทัลทรัพย์สินดิจิทัลเราก็มีตลาด TDX พร้อมจะรองรับการลงทุนใหม่ๆในประเทศไทย เพราะฉะนั้นขอให้ท่าน ได้ ให้ความ มั่นใจว่าตลาดทรัพย์จะสนับสนุนท่านยืนเคียงข้างท่าน เพื่อทำจะให้ท่านได้ลงทุน ได้อย่างมีคุณภาพและได้ผลตอบแทนที่ดี
นอกจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังท่านรองนายกแล้วเนี่ยประธานตลาดหลักทรัพย์นะ
อันนี้ฝ่ายนโยบาย
นี่ฝ่ายขับเคลื่อน
อันนี้ ฝ่ายขับเคลื่อน
เสร็จแล้วก็ยังมีแบบ
มันมีนักลงทุน
ยังมีนักลงทุนยังมีโบรกเกอร์ต่างๆ ที่แบบ มองทิศทางตลาดหุ้นเอามานี่เลยมาฟังเลยนักลงทุนระดับพันล้าน
เอานักลงทุน เขามองตลาดไทยเนี่ยเป็นยังไงตลาดหุ้นไทยตอนนี้จะแก้ปัญหายังไงและจะลงทุนอย่างไรครับ
และแน่นอนครับเป็นนักลงทุนระดับเกินพันล้านนะที่สำคัญคือเขาใส่เสื้อลิเวอร์พูลขึ้นเวทีด้วยครับ <laughs> เขาพยายามสื่อสารว่าลิเวอร์พูลกว่าได้แชมป์ได้ถ้วยเนี่ยอดทนมา30 ปีอะเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยที่อยู่ตอนนี้อดทนนิดอีกนิดนึง เดี๋ยวก็น่าจะฟื้นขึ้นกลับมาไปดูมุมมองของ2นักลงทุนระดับพันล้านครับ
พอช่วงมันเป็น bull market มันยังไงก็ชนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันเป็นแบบเหมือน sideway down sideway down อย่างเงี้ยแล้วเราก็มองว่า คือผมคิดว่ามันเป็นโอกาส
อืม
ผมส่วนตัวผมก็จะไม่เทรดละตอนนี้จะให้เทรดซิ่งซิ่งเยอะๆไม่เอาละผมก็เลือกบางตัวที่ผมชอบละก็เลยแบบค่อยๆถือไปเรื่อยๆจากกลางปีที่แล้วที่เซ็ตไล่ๆขึ้นมาเงี้ยผมก็กำไรหลายร้อยนะฮะแต่ผมไม่ได้ขายเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เลือกที่จะขายเลยกลับซื้อเพิ่มมาอีกเรื่อยๆยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นสไตล์ผมมันยิ่งขึ้นน่ะยิ่งอัด
อืม
แต่ปรากฏว่าพอมันลงเนี่ยพอมันลงเซ็ตลงมาเป็น100 200จุดเนี่ยที่ว่าเนี่ยพอมันลงมาปุ๊บเนี่ยด้วยความที่เราไซส์ใหญ่ขึ้น มันก็ขยับยากเวลาที่ขายมันมีผลราคาและอย่างหนึ่งแถวนี้มันตลาดมันผมว่ามันถูกแล้วว่าเซ็ต1,100อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าขายตอนนี้แม่งผมสำหรับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสซื้อ
ว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าแม้แต่รายใหญ่ก็กลัว
จ้ะ
robot trade เหมือนกัน
ผมไม่ได้กลัว robot หรอกครับผมกลัวเจ๊ง คือแต่ว่า robot เป็นต้นเหตุไหมถามว่าเขาก็ไม่ได้ผิดแต่ผมก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นโลกเสรี
ค่ะ อืม
แล้วเขาประเมินเราออกหมด
ค่ะ
AI robot แต่ละคนเนี่ย แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับบางทีอาจจะไปว่าเขาอย่างเดียวไม่ถูกเพราะว่ามันคือความฉลาด ความเก่งของเขา
ต้อง volume ประมาณเท่าไหร่คะถึงจะพอที่จะมันจะใจฟูได้สำหรับนักลงทุน equity เข้ามา
ผมว่า ถ้าตลาดเนี่ย 7-8 หมื่นล้านนะผมว่า robot เขาคง
โอ้โห
ปรับวิธีคำนวณในการที่ไม่ต้มกบเราแล้วคงไม่ได้กินเราอยู่ในนี้
อืม อ๋อค่ะ
เพราะเขารู้ว่าเขาสู้พลังเราไม่ไหว
ค่ะ
ก็อาจจะเล่นเป็นขาขึ้นเราสังเกตไหมฮะอเมริกาเขาขึ้นตลอดเลย
อืม จริงนี่ขนาดว่ามีข่าวลบนะ
ผมยังสงสัยว่าเขาเขียนในรัฐธรรมนูญเขาหรือเปล่าว่าหุ้นห้ามตกอ่ะทำไมหุ้นแม่งขึ้นไปเรื่อยเลย
ค่ะ เออ
ตั้งแต่ผมเล่นหุ้นใหม่ๆ
ค่ะ
ผมเล่นหุ้นใหม่ๆดัชนีเขา 3,000 จุดของเรา 1,700
ในกลุ่มเอเชียปรากฏโกลแมนซักปรับขึ้นพี่วีปรับขึ้นไทยไม่ขึ้น
เหรอ นี่
คุณดูดิ
ฮะไอ้ผลตอบแทนค่อนข้างต่ำเทียบการลงทุนในสินทรัพย์อื่นล่ะตลาดหุ้นเทียบกับสินทรัพย์อื่นเนี่ยให้ผลตอบแทนต่ำกว่า
ต่ำกว่านี่ตลาดหุ้นไทยครับเซ็ตเราอยู่ที่ตอนนี้อยู่เท่าไหร่นู่นพี่วีลบ
โอ้
17-18% น่ะ
โอ้นี่เยอะมาก
คุณดูสิเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยเจอกับดักว่าด้วยเรื่องของความมีเสน่ห์และ
ครับ
รายได้จากผลตอบแทนที่เกิดขึ้นครับ
ถามว่าแล้วภาพของตลาดหุ้นแบบนี้ในมุมมองของโบรกเกอร์นั้นเขาคิดว่าทิศทางในอนาคตนั้นตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงฮะ
ไม่ได้ขึ้นทุกตัวนะครับแต่ยังมีตัวที่สามารถขึ้นได้นะครับก็อย่างน้อยๆเนี่ยต้องเป็นตัวที่เป็นผู้นำกลุ่ม ผมว่าตอนนี้ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับคนที่เป็นตัวหลักๆของ sector นั้นๆ sector ที่ยังคงพอที่จะยืนอยู่ได้ ภาพแบบนี้ยังอยู่ในโซนของการที่เม็ดเงินเนี่ยยังไหลเข้าไป ภาพรวมของการลงทุนในภาพระยะสั้นเนี่ยตัวเหลือรอดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมาตัวที่มีไซส์ใหญ่ๆก่อน เพราะว่า
ค่ะ
ในภาวะตอนนี้ต้องยอมรับว่าสัญญาณของตัวปัจจัยที่กดดันทั้งต่างประเทศเชื่อเหมือนกันว่าจะปลดล็อก แล้วก็ปลดล็อกในเชิงที่ไม่แย่กว่าวันที่
ค่ะ
2 เมษายนนะครับที่เราโดนไปอย่างเงี้ยนะครับขณะที่ในฝั่งของตัวในประเทศผมว่าตอนนี้downside
อืม
ของทุกคนน่ะพูดตรงกันว่า downside ครึ่งหลังเนี่ยแอบมีนะครับแม้ว่าจะปรับประมาณการต่างๆลงมาแล้วเนี่ยแต่ทุกอย่างมันอาจจะ มีจังหวะของคลุมเครือ แล้วก็ดูจากฟันเฟืองเศรษฐกิจหลายตัวเนี่ยมันเริ่ม short
โอ
เนี่ยด้วยภาพร้วมก็ โซนนี้ผมว่าค่อยๆ selective buy หน้าหุ้นที่
ค่ะ
เป็นปัจจัยที่สำคัญกับชีวิตแล้วกันปัจจัย4อะไรเงี้ย
อืม
จริงๆ ถ้ามองในเชิง investment idea เนี่ยนะครับผมมองว่าณจุดราคาแบบนี้เมื่อกี้ผมไม่พลาดไปแล้วว่าผมไม่คิดว่ามันจะหลุด 1060 ในวันที่เป็นวันนิ้วขาดแล้วล่ะนะครับทีนี้เนี่ยนะครับหน้าที่เราคือว่าตั้งเงื่อนไขแล้วก็กรองหุ้นออกมานะครับแล้วก็ดูว่า
อา ค่ะ อืม
ตัวไหนเนี่ยนะครับมันให้ return เราได้ดีนะครับซึ่งผมมองว่าณจุดตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่หุ้นใหญ่หลายตัวมากนะ
อืม
offer dividend yield เนี่ย 5% 7% แล้วถามว่า downside พวกนี้เยอะไหมผมมองว่าไม่เยอะละนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าไอ้การที่จะ
ค่ะ
เก็บหุ้นนะครับหรือว่ามีบางตัวเก็บไว้เนี่ยนะครับช่วงนี้ตั้งเงื่อนไขให้ฉ่ำที่สุดอยากได้เงื่อนไขอะไรตั้งไปเลยนะครับแล้วกรองหุ้นมามันเป็น timing นะครับหรือว่าเป็นช่วงที่เวลาที่เป็นโอกาสของผู้ซื้อ
ค่ะ โอ้ค่ะ
นะครับ
3.1% ของ GDP ไทยน่าจะสูงที่สุดในปีนี้แหละ ผมจะบอกว่าไตรมาสครึ่งหลังของปีนี้ซึ่งทุกคนกลัวมาก
ค่ะ
จะโต 1.2% บน assumption ว่าเมืองไทยโต 2% และถ้าเกิด GDP โตต่ำหนึ่งเราก็จะมองได้ข้างหน้าว่าหุ้นไทย
ค่ะ เซ็ตเป็นยังไง
ลำบากงั้นผมถึงต้องพูดว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากเดิมทีเนี่ยผมคาดการณ์ว่าจะลดแค่1อย่างมาก2ครั้งแต่วันนี้ไปประชุมแบงก์ซาวเสียงเขาบอกว่า1เป็นอย่างน้อยอาจจะเป็น2ตอบโจทย์ก็คือว่าแบงก์อาจจะไม่ใช่กลุ่ม
ค่ะ
growth ในปีนี้แต่เป็นกลุ่มที่อย่างน้อยนะถ้าเราวางเงินไปได้มันค่อนข้างมั่นใจว่ามันก็คือสร้างมูลค่าได้นะครับก็ประมาณนี้
อืม ค่ะ
พอได้ลุ้นไหมพี่โอฟังทั้งแบบเชิงนโยบายประธานตลาดหลักทรัพย์ นักลงทุนระดับพันล้านหมื่นล้าน โบรกเกอร์มองที่ทางหุ้นเนี่ยพอมีความหวังไหมฟังแล้วมีความหวังไหม
ผมว่ามันมีความหวังอยู่เรื่องเดียว รัฐบาลต้องมีเสถียรภาพ
ไอ้นั้นหนึ่ง
อันนี้หนึ่งนะสองแนวทางการแก้ปัญหาเศรษฐกิจต้องออกมาให้ชัดเจนทั้งเป็นระยะยาวทั้งเป็นระยะสั้น
ครับ
เอางี้ก่อนนะเงิน 157,000 กว่าล้านอ่ะ
157
157อ่ะ อย่าละเว้นจะนะ
อ่ะ
157ต้องรีบออกมาและทำให้เสร็จภายในปีนี้มันก็จะกระเตื้องขึ้น
ครับ
ต่อมาเรื่องแผนปฏิรูปเศรษฐกิจชุดใหญ่ที่กำลังเจอปัญหาเรื่องอเมริกาเนี่ย
ครับ
มันจะชัดเจนเมื่อไหร่
นี่มีข่าวดีฮะในเวทีนี้ท่านรองนายกพูดเลยว่า ทางเจรจาทางอเมริกาเขานัดแล้ว เขาเปิดประตูที่จะเจรจากับเราแล้ว
พี่วีอันนั้นคือรัฐมนตรีพูดรองนายกพูดความจริงนะล็อบบี้ยิสที่เราจ้างไปเนี่ยตีกันแทบตายที่อเมริกาอยู่นะ เพื่อช่วงชิมพาเราเข้าไปข้างใน
แต่ว่าตอนนี้ก็อย่างน้อยก็มีส่งสัญญาณที่จะพูดคุยกันเพราะฉะนั้นเฉพาะหน้าการเมืองต้องนิ่งปรับกรม.ต้องเห็นให้ชัดเจนเพื่อตัดตัวแปรที่เป็นเชิงลบออกไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
เห็นไหม มีส่งสัญญาณออกมา